เตรียมเหยื่อแล้ว หาขี้กระเดือนบ่พ้อพี่น้อง ได้แมงมะกัว เอาลุ้นกันเลย พุ่น บ่าวยอดเพิ่นอยู่พุ่น เดี๋ยวผมสิลงก่อนหมู่ เอาเลยพี่น้อง
1 ชั่วโมง จับเวลา เอาแม่
เอาละพี่น้อง
อ้าว
ได้แล้วพี่น้อง
เอาเนี่ย
เอ้ย ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้วตัวหนึ่ง
เดี๋ยวขอนำ เดี๋ยวขอนำ
นี่
กล้องไปเสีย หากล้องก่อน
ได้แล้วตัวหนึ่งพุ่นเนี่ย เอาเข้าคู่ไป
1 คะแนนละผู้หนึ่ง
บ่าวยอดบ่ทันได้หยังดอกพี่น้อง โอ้ย ขี้กากคัก
กล้องไปเสียแม่ กล้องไปเสียไปไหน กล้อง กล้อง กล้องอยู่ตรงไหน โอ้ พี่บอก
บ่ปาน บ่ปาน บาดนี้แมงมะกัวเบิด เล่นข้าวเหนียวพี่น้องบาดนี้ เพิ่นยังบ่ได้บ่โตอยู่
วันใดเราบ่ได้ถิ่มเนาะ
เอาละพี่น้องบาดนี้
เดี๋ยวกดกล้องก่อน กดกล้องก่อน
ผมเอาก่อนละพี่น้อง
โอ้ย ถ่ายเองบ่แม่นพุ่น เพิ่นมีตากล้องเนาะ เพิ่นคักเนาะ ไปแล้วแล่นแล้วบาดนี้
เอาเลยพี่น้อง เดี๋ยวกำลังตอดพี่น้อง
เบิ่ง เบิ่งของข่อย เบิ่งของข่อย
เอาแล้วพี่น้อง โอ้
โอ้ย
หลุด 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 หลุด
เรียบร้อยวะ บัง เรียบร้อยวะ เรียบร้อยวะ ปลามาแหบปอมพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เอาเลยนั่น เอาเลยนั่น
เอาแล้วพี่น้อง ได้คือกัน
ไปแล้วครับ พวกเอายอดได้แล้วครับ
เหมือนกันครับพี่น้อง 1 คะแนนเหมือนกัน ปลายังบ่เนี่ย
ปลานิลเท่านั้นแหล้ว เอาไหมพี่น้อง เอาไหม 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 จะปลาน้อยกินพี่น้อง ปลาใหญ่ก็บ่กินวะ
ตอนนี้ 1 ต่อ 1 เอาแม่หมูปู เอาน้ำลืมใส่ ลืมเอาน้ำใส่อันนี้ตัวนี้
เบิ่งปอม เบิ่งปอมพี่น้อง
มันก็ตายก่อน
เบิ่งปอมพี่น้อง เห็นว่าปลามันเพี้ยปอมอยู่นี่
ลืมเอาน้ำใส่ถัง เออ เปียกเบิดหรอ ปลาดิดน้ำได้
มันคือบ่กินนะพี่น้อง เดี๋ยวคัดก่อนอยู่